พระพุทธองค์ สอนว่า เราทำดี เราก็ได้ดี หมายความว่าเราทำ ดีแล้วแล้วได้ความดี เป็นกำไรทันที การภาวนา ก็คือยอดความดี เพราะในความหมายของพุทธศาสนาคำว่าดีหมายถึงสิ่งที่ เอื้อต่อการเข้าถึงสิ่งที่ดีที่สุด ในเมื่อสิ่งที่ดีที่สุดคือการหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งปวง การทำความเพียร เพื่อละกิเลสเหตุให้เกิดทุกข์ เพื่อปลูกฝัง บำเพ็ญ คุณงามความดี ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น เราจึงถือว่าการภาวนาคือยอดของความดี แต่ผลของการทำความดี มันจะค่อยๆ เพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ในเรื่องนี้ ต้องปลูกฝังศรัทธา ถึงแม้ว่าบางครั้งเกิดความท้อแท้และความสงสัย เราเชื่อมั่นใน พระมหาปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ว่าการฝึกอย่างนี้แหละเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ ต้องการให้เราทำ การบำรุง พระพุทธศาสนา คือการบำรุง คุณธรรม ในจิตใจของพุทธศาสนิกชนทุกๆคน นั้นเราภาวนาแต่ละครั้ง ให้มีความภาคภูมิใจว่าเรา กำลังบูชาคุณ ของพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ กำลังทำความเพียร ตรงที่พระศาสดาของเราสั่งสอนไว้ ผลจะช้าจะเร็ว เราก็ไม่มีทางรู้ได้ แต่เรารู้ได้ว่าไม่มี กิเลสตัวไหน ที่อยู่ เหนือพลังของธรรมะได้ ธรรมะของพระพุทธองค์ สามารถชนะมาร ทุกประเภททุกประการ ไม่มีกิเลสตัวไหนที่ทนต่อ พลังพระธรรม เพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆสร้างพลัง พลังของธรรม พลังของกุศลธรรม ให้เป็นที่พึ่งภายใน เป็นการท้าทาย ที่ยิ่งใหญ่ และถ้าเรา ทำได้ ก็เป็นความสุข ที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน จิตที่ ขาด การฝึกอบรม เป็นบาปมิตร ก็เรา จิตที่รับการฝึกอบรมที่ดีแล้วเป็น กัลยาณมิตรที่แท้จริง เราก็ทำความดี ให้จิตใจอยู่กับอารมณ์กรรมฐานกับองค์ภาวนาของเราด้วยความพอใจ ด้วยความเชื่อมั่นมานี่แหละ คือหนทาง โชคดีเนาะเป็นบุญแก่เราดีเนาะ ที่เรามีโอกาสปฏิบัติเช่นนี้ ฝึกให้จิตรู้ตื่นเบิกบานอยู่ในปัจจุบัน ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก